คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้อยู่กันที่ปักหลักหน่วยบน ก็มีให้สองสูตรเหมือนกันนะครับ ต้องแยกนะครับในคลิปนี้นะครับ สูตรหนึ่งนะครับ เข้ามาเป็นสูตรใหม่ แล้วก็สูตรสองเป็นสูตรเก่าสูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ ก็จะมีสิบบนบวกสิบบน บวกสิบบน บวกสิบบน บวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่ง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 ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ เข้าต่อเนื่องมาด้วยกันสิบสองงวด เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อนใช้แค่สองหลักบวกกันนะครับ หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสองก็ได้สูตรละห้าเลขนะครับ นำทั้งสองสูตรมาชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้สูตรใดสูตรหนึ่ง ตัวเลขมันก็จะมากเกินไป เราจะใช้ตัวที่ชนกันสูตรจะเข้านะครับ ก็ต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับ ถึงจะทำตัวเลขน้อยชุดได้นะครับ แล้วก็ถูกในงวดนั้นๆ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ งวดที่หนึ่งถึงแปด ฝั่งขวางวดที่หนึ่งถึงสิบ ก็คือฝั่งซ้ายนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสิบงวด ฝั่งขวาเป็นสิบสองงวดนะครับ ถูกเข้ามาถ้าเทียบกันนะครับ งวดตรงกันก็จะเริ่มที่งวดที่หนึ่งนะครับ ของฝั่งซ้ายก็จะเป็นงวดที่สามของฝั่งขวา สูตรที่หนึ่งนะครับงวดแรกนะครับได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรที่สองได้หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะมีเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ด สามเลขนะครับงวดนี้เข้ามาก็จะเป็นเลขสี่นะครับหน่วยบน งวดที่สองนะครับให้ไว้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองนะครับได้ห้า แปด เก้า หนึ่ง สาม ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้า สามเลขเหมือนกันนะครับงวดนี้เข้ามาก็เป็นเลขหนึ่งนะครับหน่วยบน งวดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าก็จะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้านะครับ สามเลขเหมือนกัน ส่วนใหญ่นะครับสองสูตรนะครับเมื่อเทียบกันก็จะได้ชนกันอยู่สามเลขนะครับ ก็จะมีบางงวดนะครับที่เป็นสองเลขบ้าง สี่เลขบ้างหรือบางงวดก็มีแค่เลขตัวเดียวก็มี ต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างสักสองงวดนะครับวิธีการคิดนะครับหาวันที่หนึ่งมีนาคม ใช้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกห้า ห้าหลักบวกกันนะครับสูตรแรกนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้สามสิบสาม ก็ใช้หลักหน่วยนะครับเลขสาม นำสามบวกกับเลขคงที่ สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก แล้วก็หกนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ก็จะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง หาสูตรที่สองกันต่อนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ รวมกันก็ได้ศูนย์นะครับ นำศูนย์ไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้าเป็นสูตรที่สอง นำสองสูตรนะครับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน เลขสามมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวแรกที่เหมือนกันจะเป็นเลขสี่ เลขห้า เลขหกมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับอีกเลขก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขหนึ่งกับเลขเก้าก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็จะเหลืออยู่ด้วยกันสามเลขนะครับสองสูตรชนกันสี่ ห้า เจ็ด ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม รางวัลที่หนึ่งออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่เลขท้ายสองตัวห้า สี่ เข้ามาก็จะเป็นเลขสี่นะครับหลักหน่วยบน ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะหาวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่เลขท้ายสองตัวห้า สี่ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกห้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าได้สี่สิบเอ็ดก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง นำหนึ่งไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรที่หนึ่ง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับห้าหลักนะครับก็จะมี สิบบนบวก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 สิบล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ต่อไปเป็นสูตรที่สอง สี่บวกสี่ ได้แปดนะครับนำแปดไปบวกกับเลขคงที่ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองนะครับก็ใช้เลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด เป็นสูตรที่สองนะครับ ทวนสูตรที่สองกันอีกทีนะครับ หน่วยล่างบวกหน่วยล่างรวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้คือบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง ก็นำสองสูตรนะครับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหนึ่ง มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลขสองนะครับ เลขสาม เลขสี่ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขห้านะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหมือนทั้งสองสูตร เลขเก้ากับเลขเจ็ดก็มีเฉพาะสูตรที่สองนะครับ ในงวดนี้ก็เหลือด้วยกันสามเลขนะครับสอง สาม ห้า ไปดูผลกันนะครับสิบหกมีนาคม รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สามเลขท้ายสองตัว สาม สอง ก็เข้ามาเป็นเลขสามนะครับหน่วยบน ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเราจะหาวันที่หนึ่งเมษายนนะครับงวดที่จะถึงนี้ใช้วันที่สิบหกมีนาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สามเลขท้ายสองตัวสาม สอง หกบวกหกบวกหกบวกหก บวกสาม หกบวกหกนะครับได้สิบสอง หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกสิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ใช้เลขเจ็ดนะครับไปบวกกับเลขคงที่ เจ็ดบวกศูนย์คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะครับสองบวกสอง ได้สี่นะครับนำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง สามเป็นสูตรที่สองนะครับ จับสองสูตรมาชนกันนะครับเราต้องการน้อยชุดนะครับ ตัวแรกที่เหมือนกันนะครับเลขแปด เลขเก้านะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับตรงนี้ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขห้ากับเลขสามก็มีเฉพาะสูตรที่สอง หมวดนี้นะครับก็เหลือสามเลขด้วยกันนะครับแปด เก้า หนึ่ง สรุปนะครับปักหลัก หน่วยบน งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสองสูตรชนกันนะครับได้เลขแปดเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่ง ย้ำเตือนกันอีกทีนะครับสองสูตรนะครับจะเป็นหนึ่งสูตรใหม่นะครับกับหนึ่งสูตรเก่าที่เข้ามาต่อเนื่องจากงวดก่อน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ